แซม ยุรนันท์เปิดภาพบ้านหลังงามริมน้ำกาญจนบุรี บรรยากาศดีน่าอยู่มาก หลังจากที่พระเอกในตำนานแซม ยุรนันท์เคยลงภาพของบ้านพักตากอากาศที่จังหวัดกาญจนบุรีไว้ พร้อมกับที่มาของที่ดินผืนงามที่ตนเองได้ตัดสินใจซื้อไว้ และลูกสาวน้องมายอยากมาพัฒนาที่ผืนดังกล่าว ด้วยการสร้างบ้านพักติดริมน้ำ แล้วเจ้าตัวก็ได้อัปเดตการสร้างบ้านให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มลงเสา ขุดสระน้ำ จนกระทั่งล่าสุด บ้านสร้างเสร็จสมบูรณ์พร้อมเข้าอยู่แล้ว ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่น เพราะมีต้นไม้นานาพันธุ์โอบล้อมไว้เต็มพื้นที่ และตัวบ้านต้องบอกเลยว่าเป็นตัวบ้านที่น่ารักมาก เป็นสไตล์คอตเทจ ถูกตกแต่งไว้อย่างดีเลยทีเดียว อีกหนึ่งเรื่องราวของบ้านหลังน่ารักหลังนี้ ที่แซม ยุรนันท์เคยบอกเล่าไว้นั่นก็คือ บ้านเลขที่ 72 ที่บวกกันได้ 9 แฟนคลับต่างแห่ไปซื้อลอตเตอรี่กันยกใหญ่ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ